สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วมาลุยกับข่าวลุยนำรินทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่ครับเจอกันวันนี้วันอังคารแล้ว สี่ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ข่าวใหญ่มากมายเหลือเกินจริงๆแล้วใหญ่ระดับไหนใหญ่ระดับมากอะมากขนาดที่ท่านเนี่ยจะไม่สามารถละสายตาจากหน้าจอทีวีได้
อืม
อ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของคนดังๆเฮ้ยเดี๋ยวดิแตะเบาๆรู้แล้วเหรอ
า รู้เลย
รู้แล้วฮะ
คันคันยังไม่ได้อะไรเลยน้องคันเฉยๆ
รู้เลยค่ะ
คันยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าต้องเกาให้ได้เลยนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยเหมือนจะเกาไม่ถูกที่คันสำหรับท่านที่อยู่โรงพักทองหล่อรอดูข่าวนี้พร้อมๆกันแต่เหตุการณ์นี้ฮะคนจะซวยช่วยไม่ได้จริงลุงเมืองชนคนจะซวยช่วยไม่ได้นั่งชิวๆสบายๆเจอขาใหญ่ควงขวดไล่หวดโป๊ก
อืม ค่ะ เอา
กะโหลกร้าวเลือดอาบ
หุย
อืม
รับรองเลยว่าคราวนี้จะไม่ใช่แค่เลือดสาดอาจจะโดนบาดแข้งบาดขาหรือบาดคอ
โอ้โฮ
อาจจะตายได้เหมือนกัน
แสดงว่ามันขาใหญ่จริง ๆนะ
เออต้องกลัวไว้แบบนั้น
เออทำลุงกลัวขนาด
ก็เลยไม่กล้าเลย
นี่คือเหตุการณ์หลายๆชลบุรี
เนี้ย
โหแต่จริงๆอยากให้พูดนะ
ต้องบอกดิ
โอ้เผื่อว่าเขาจะได้ตามไปจับกลุ่มได้นะคะอยากให้พูดมีอะไรให้พูดให้หมดเลยเหมือนในรายการนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปติดตามการถามตรงถามจริงแบบคลุกวงในเลยและคำถามวันนี้น่าสนใจมากๆเดาใจนายใหญ่ดูกันสักหน่อยค่ะคลุกวงในถามตรงถามจริงพี่หมูพัชระกับคุณใหม่อิทธิพันธ์ค่ะคุณผู้ชมเขาจะมาถามบุคคลเคยใกล้ชิดมีคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะคุณศักดานพสิทธิ์ในประเด็นอ่านใจนายใหญ่อุ้ยเขาจะอ่านกันมายังไงล่ะเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วเดือนนี้มิถุนายนระหว่างเศรษฐากับพรรคก้าวไกลอะไรจะไปก่อนกันว้าย
ฮะ
อืม
ประเด็นน่าสนใจทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมมารอติดตามได้เลยนะคะวันนี้คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวค่ะส่วนอีกหนึ่งรายการเราเคารพธงชาติตอนเช้ากับข่าวอรุณอมรินทร์แต่ถ้าเคารพธงชาติตอนเย็นต้องตามอำเภอจานเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เขาจะพาไปดูวัตถุดิบเปรี้ยวปากมากๆอุ๊ยอันนี้หน้างอคอหัก
ปลาทู
อ
ฮะ
อุ้ยตะลิงปิงพี่ต้น
า น้ำลายไหลเลย
อุ้ยน้ำลายแตกอ๋อย
เอามาใส่น้ำพริกกะปิ
กะปิเหรอ
โอ้โหมันแซ่บมันแซ่บกินคู่กันนะเอามาแช่อิ่มก็ได้เฮ้ยพี่โนมีขายไหมอ่ะอันเนี้ย
อืม รอลงออร์เด
มีปะ
ชอบ
อร์เลย
โอ้นะเราลงออเดอร์เลยนะในกลุ่ม market อ่ะ
ค่ะ
<laughs> น่ากินมากๆเลยคุณผู้ชมมารอติดตามได้เลยวันนี้หลังเคารพธงชาติหกโมงเย็นเป็นต้นไปกับตามอำเภอจานค่ะ
อื ม ยังไงก็ต้องรอติดตามเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ขยับมาดูเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีแก๊งโจสองกลุ่มเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน
ครับ
มาเจอกันที่ตลาดพอดิบพอดียกพวกตะลุมบอลกันแบบไม่แคร์ว่าชาวบ้านจะโดนลูกหลงหรือเปล่าค่ะ
แต่จะมาตัดกันแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะคะ
อืม
ฮะ
โอ้นึกภาพว่าถ้าเป็นรถเราอะเศร้าเหมือนกันนะเจอแบบเนี้ย
อืม
อืมยังอยู่กันที่ท้องถนนค่ะคุณผู้ชมจากเมื่อสักครู่พี่ต้นเป็นเมียนมาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าแบบประชาชนไม่มีเอาแล้วเวลาชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาเช่ามอเตอร์ไซค์ในบ้านเราอะคะ
นั่นน่ะสิฮะ ใช้ใบขับขี่อินเตอร์ได้ไหมได้อยู่นะ
เออถ้าเป็นแบบนั้นก็ได้อยู่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเนี่ยเยอะมากๆตามสถานที่ท่องเที่ยวอย่างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนเจอถนนเมืองไทยเข้าไปบางชาติก็ไปไม่เป็นเลยนะคะ จับน้ำมาเนี่ยนะน้ำกระจายเป็น super splash เลย
โอ้โห
เออ
เห็นแล้วก็แอบแสบแทนอยู่นะ
ฮะ
นะ
น่ากลัวจริงๆ แต่โชคดีนะคะ ที่เขายังลุกขึ้นมา ยังยิ้มได้อะ
ค่ะ
อืม ก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ค่ะ อาจากภูเก็ตขยับมาจังหวัดกระบี่กันสักนิดนึง เหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน แต่ว่ามันเกิดความบาดเจ็บขึ้นที่นิ้วมือนี่แหละค่ะ เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงเขาใส่แหวน แล้วทีนี้แหวนมันรัด ปรากฏว่าเขาก็ปล่อยให้มันรัดอยู่ดังนั้นอ่ะ ผ่านไปห้าวันจนนิ้วเน่าต้องให้กู้ภัยช่วยเลยค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้คุณพ่อเขาเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์เนาะเออจะได้ระวังกันเอาไว้นะคะ
ฮะ
อืม
โอ้ตายตายตายแต่คำได้ยินคำว่าเออเดี๋ยวป้าเอาออกให้แหมมันก็อุ่นใจนิดนึงนะป้ายังเป็นฮีโร่ของน้องอยู่เสมอนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปช่วยน้องแมวต่อเลยค่ะเด็กๆเรายังต้องรีบช่วยนับประสาอะไรกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมโลกของเราครั้งนี้น้องแมวพวกเราทาสแมวก็ต้องช่วยค่ะ
เออเออ
น้ำตาลหรือเปล่า
ด้วยนะคะ
อืม แต่เชื่อแล้วล่ะว่าแมวส้มจอมซนจริงๆ
คนจริงฮะ
ค่ะ
ดูหน้าน้องสิฮะ ดำไม่รู้ไปมุดไปเล่นอะไรมาน่ะ
มอมแมมเลยอ่ะ
อืม
เออ แต่พอจังหวะที่เขาหลุดได้แล้วเนี่ย เขาวิ่งเลยนะ
วิ่งกลับบ้านหายายก่อนเลยอ่ะ
เออ แต่ถามว่าเจ็บไหม อุ้ย น่าจะเจ็บน่าดู
เจ็บแล้ว
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าชาวเน็ตแชร์กันสนั่นเลย เพราะว่าร้านข้าวที่อยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาเนี่ยเหมือนมีแลนด์มาร์คใหม่ เหมือนมีเน็ตไอดอลคนใหม่นะคะ ที่ไม่ว่าใครจะต้องไปร้านของป้าปิ๊ก ต้องแวะถ่ายรูปกับดาวรุ่งดวงนี้ค่ะ นี่ค่ะที่เราเห็นกันอยู่นี้คือซุปตาเขาเขียว
อุ๊ย ออกมาได้ไงอ่ะ
เออ ตอนแรกไข่มุกก็ตกใจว่าเอ้ย หลุดออกมาจากกรงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ น้องเนี่ย น้องกวางดาวตัวนี้ หรือว่าเจ้าป๋องแปงเนี่ยนะเขาเนี่ยไม่ได้หลุดออกมาจากสวนสัตว์ เพราะว่าทางสวนสัตว์ไม่ได้เลี้ยงไว้ค่ะ
อ๋อ
น้องเป็นสัตว์ป่าที่อยู่บริเวณนี้
โอ้แล้วเขามาคงได้กลิ่นเพื่อนอยู่ใกล้ๆ
เอ อ มีอยู่สองอย่าง
โอ้
ถ้าไม่ได้กลิ่นเพื่อนก็ได้กลิ่นอาหาร
เป็นไปได้ว่าอาจจะได้กลิ่นเพื่อนที่อยู่ในตู้แช่
เอ้ย ไม่ได้
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ได้
ไม่ได้ค่ะสัตว์ป่าสงวน
ค่ะค่ะ
ฮะ
เออ แต่ว่าน่าจะหอมผัดกระเพราของป้าปิ๊กมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าน้องปองแปงนี่นะ มาหาป้าปิ๊กเนี่ยทุกเช้าทุกเย็นเลยนะทุกครั้งที่มามากินถั่วฝักยาวก็ให้ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยช่วยดูแลหน่อยเจ้าหน้าที่ก็มาดูแลที่ร้านของป้านี่แหละ
อ๋อ
โอ้น่ารัก
ค่ะ
อืมน่ารักเลยเห็นไหม
ดีแล้ว อืม
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่ามนุษย์เนี่ยเป็นเพื่อนกันได้อยู่ร่วมกันได้อืม
ฮะแต่อย่าอยู่ยาวนะเราเป็นสัตว์ป่านะ
เออเดี๋ยว
เออ
เราอย่าเออ
ลืมนะ
เดี๋ยวหากินเองไม่เป็นนะ
ลืมตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนข้างในป่าคิดถึงเอา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับพักครู่เดียวช่วงหน้าเป็นเรื่องเศร้าๆเกิดขึ้นนะฮะหนุ่มเนี่ยเขาเป็นคนดวงเฮงเพิ่งถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหนุ่มก็เลยชวนแฟนหนุ่มชาวมหาสารคามไปดูหมอลำดูไปดูมาไม่รู้ทะเลาะอีท่าไหนปรีกระโดดลงไปในน้ำจมดาบ
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ท็อปส์นะคะ
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน เจ็ดสิบ เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน
ผิวเนียนใสไม่สะดุด
ใหม่วาสลีน
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า
ผมเงาสวยมีน้ำหนัก
ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูต้าท้าลอง
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน สี่ สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง สิบ ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
นวัตกรรมสุดล้ำจากพรใหม่ Pond's Bright Miracle Serum มีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึก สิบ ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผิวดูกระจ่างใสใน สาม วัน ใหม่แบบซองที่ เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าใกล้บ้านคุณ
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนรสหมู
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
หกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะฮะหน้าจอทีวีก่อนจะไปจังหวัดมหาสารคามตามมาที่จังหวัดขอนแก่นก่อนขอนแก่นแสนสถานหมู่บ้านจัดสรรจัดสรรกันไม่ลงตัวบ้านนี้อยู่ธรรมดาแต่บ้านนี้เลี้ยงวัว
อ้าว
แล้ววัวหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
เลี้ยงวัวได้เหรอ
เลี้ยงวัว แล้วเลี้ยงวัวเลยกลายเป็นเรื่องประหลาดประหลาดเกิดขึ้นเลี้ยงวัวไม่เลี้ยงวัวธรรมดาปล่อยป่าแบบออร์แกนิก
โอ้
วัวออร์แกนิกจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้คราวนี้เนี่ยชาวบ้านร้านตลาดเขาก็เลยรำคาญเพราะว่าอยู่ดีๆมีอึมีครี่เต็มหน้าบ้าน และตอนนี้ให้ทำไงอ่ะก็เลยต้องหาทางแก้ไขแต่แก้ไขกันยังไงให้เป็นไปด้วยความสงบก็แล้วกัน
อืม
อืม
มันไม่ง่ายเลยนะ
ยากกันนะ
ยากเหมือนกันนะโจทย์เนี้ยโอ้แล้วคนที่ไม่อยู่ในพื้นที่บ้านเดียวกันเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็ได้บางทีแค่ปัญหาเรื่องเลี้ยงหมานี่ก็ว่าปวดหัวแล้วเจอสัตว์ใหญ่อย่างน้องวัวเข้าไปอีกนะคุณผู้ชมอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องของปัญหาหมาและดูเรื่องนี้กันหน่อยมั่นใจว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะยังจำเหตุการณ์ของเจ้าซาร่าได้
ใช่นี่เจอวัว
อืม
ซาร่าไอหมาดุๆอ่ะที่มันกัด
ใช่ฮะ
กัด
กัด
แม้กระทั่งคุณ
ยาย
คุณยาย
ยายอ่ะอ๋อแล้วก็จับไปสุดท้ายเนี่ยตามหากันยกใหญ่แต่ว่าซาร่ามันตายแล้วนะคะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ของซาร่าจะมาซ้ำรอยกับของคุณป้าท่านนี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีคุณป้าในตลาดค่ะคุณผู้ชมเขาไปออกตามหาหมาเขาอยู่สองตัวมีคนไปแจ้งว่าหมามันกัดแล้วเทศบาลก็มาจับไปโดยไม่ถามเลยว่ามีเจ้าของหรือเปล่าตอนนี้ตามหาน้องเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะ
อะ อืม เออ
แต่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ากัดเจ้าหน้าที่ก็เลยมาจับมันไปค่ะ
มุสา
เออ
มุสาวาปึ้งเลยแบบนี้ เอออ่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ
นะ
มีพ่อแม่วัยรุ่น เขาพยายามที่จะมุสาคนที่มาถามไถ่ถึงลูกของเขา ลูกของเขาเนี่ยวัยสองเดือนค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นว่าเพิ่งคลอดมาก็เลยถามว่าเอ๊ะ น้องหายไปไหน พ่อแม่ของเด็กวัยสองเดือน กลับบอกว่าอยู่ที่ยายบ้าง อยู่ที่ป้าบ้าง เอาอยู่ที่ไปอยู่โรงพยาบาลบ้าง แต่ปรากฏว่าสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าฝังอยู่ใต้ดินค่ะ
เอ้า แหม
แปลกมากตรงนี้แปลกจริงอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเหตุการณ์จังหวัดมหาสารคามหนุ่มมหาสารคามตามแฟนหนุ่มไปดูหมอลำไม่รู้ทำกันยังไงอีท่าไหนทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วน้อยใจปรากฏว่าหนุ่มคนที่ชวนแฟนหนุ่มเนี่ยไปดูหมอลำน้อยใจกระโดดลงหนองน้ำจมดับตายฮะ
อืม
ร่างขึ้นมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปความน้อยใจลิมิตตรงไหนตอบไม่ได้เลย
น่าจะผสมกับความเมาด้วยป่ะ
ผสมกันจริง
อืม
นะ
เป็นแบบนั้นจริงๆ
โอ้พอเวลาเมาแล้วก็ขาดสติแล้วยิ่งน้อยใจแล้วเมานี่มันคูณสิบไปเลยนะค่ะ
มันหลุดไปเลยนะ
โอ้สติหลุดไปเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ฮะ
เดี๋ยวดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะอันนี้ก็มีคนตายเหมือนกันค่ะที่สภ.นาข่าเขาได้รับแจ้งนะคะคุณผู้ชมว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ภายในหมู่บ้านแต่ว่าก่อนที่เขาจะตายไปคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินเขาร้องโหยหวนหาแม่ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมมีหมาเนี่ยหอนทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ โอ
อืม โอ้โฮ
้ อายุสี่สิบหกแล้วนะแต่เวลาร้องหาแม่เหมือนเด็กคนนึงเลย
อืม
แม่ครับมารับเปิ้ลหน่อยครับแม่ครับเปิ้ลอยากไปอยู่ด้วย
อืม อืม สายใยแม่ลูกนะ แม่ลูกผูกพัน แม่ลูกผูกจิต บางทีเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อ
แต่ว่ายาเสพติดเนี่ยเออมันทำให้คนเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ
จิตสุดท้ายอืม ใช่ค่ะอ่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ ที่เป็นเหตุการณ์สยดปนสยองปนสยิวด้วย เพราะว่ามีช่างแอร์คนหนึ่งเขาปวดฉี่
ครับ
จะไปฉี่ในห้องน้ำปั๊มน้ำมันปรากฏว่าฉี่ไปได้สักพักถึงกับขาสั่นเลยนะคะ เพราะว่าจู่ๆได้กลิ่นอะไรแปลกๆลอยมาจากห้องข้างๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่หลังจากหนุ่มช่างแอร์เขาได้กลิ่นแปลกๆเขาก็เลย
อะไรอ่ะ